ท่านผู้ชมทุก
เอา
ท่าน
เขาคลิปแล้ว
อืม สวัสดีครับพ่อกับลูก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้รีวิวใต้ต้นไม้เย็นสบายบรรยากาศบ้านๆเฮา
<laughs> มื้อนี้นั่งอยู่ใต้ต้นบักยม
ใต้ต้นบัก
ว่าสิตำเมียงอันสู่พี่สาวเพิ่นขอมา
กระท้อน นี่
มามานั่งใต้ต้นบักยมอ้าวเหลือแต่วิญญาณบักยม <laughs> ตำเมียงใส่หลายอย่างอยู่เพิ่น
มันบ่ทันได้เป็นอีก
เพิ่นว่าในหนึ่งในหันมีบักยมก็เลยมาเบิ่งบักยมอ้าวบักยมเบิดคือสิบ่ได้ใส่บักยมคือสิได้ใส่แต่แนวอื่นเนาะ
อืม
แต่ว่าก่อนสิ
อืม
เฮ็ดอย่างอื่นนี่ก็ ว่าสิพากันซักผ้าเครื่องซักกระต่ายเฮาก็สิได้นี่ล่ะเครื่องซักเฮานี่ นี่เครื่องซักเฮานี่
อืม
<laughs> มือใหญ่ๆนี่
อืมอืม
นี่เครื่องซักสำคัญ
อืม
ไปจัดการเครื่องซัก
อืม
หยอดเหรียญจักบาท
อืม
<laughs> หยอดเหรียญจักบาท
อืม
เครื่องซักเครื่องนี่
อืม
ฮะ เครื่องซักเครื่องนี่หยอดเหรียญจักบาท
บ่ได้หยอดดอก
<laughs> บ่ได้หยอดแต่สั่นฟรีติ ไปลุย นี่ยังเว้าอีกบ่กับท่านผู้ชม
บ่ บ่มีเหรอ
มีแต่เป่าเร่งเฮ็ดเวียกดิ
อืม
ย่านบ่แล้ว มื้อนี้นี่มีเวียกเฮ็ดหลายอย่าง อยากปลูกผักไว้ให้ย่าเพิ่ม กิจการอัน กิจการผักเข้าไปได้สวย <laughs> ต้องขยาย ขยายเพิ่ม ปลูกเพิ่ม แต่ว่ายังสิได้มีเวลาเฮ็ดบ่บ่ายนี่พ่อกีวีก็ไปเข้าเวร ส่วนแม่แค่นี่ก็ นี่ล่ะ งานแม่แค่ก็คือเป็นแม่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานเด้อจ้าเด้อแม่แค่นี่บ่ได้เฮ็ดงาน ต้องลาออกมาเลี้ยงลูกเพราะว่าบ่มีคนเบิ่ง จำเป็น ต้องเสียสละหนึ่งคน ก็มีรายได้แค่คนเดียว ก็คือพ่อกีวีที่เป็น คนหาเงินหาทอง หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวติ
อืม เอาเอาละ
เอาไป ลุยลุยงานจ้าลุยงานไปไปไปนี่
ไปไป
หมองซักเข้าอยู่ข้างป่าผักเข้านี่แหละ ขนาดก็งามงามกะลำกะลำก็กำลังห่อหนารักกระจุมกระจิ๋ม ผักกาดขาวก็บ่ห่อสรุปแล้วเป็นผักกาดที่บ่ห่อ ซื้อพันธุ์มาจั่งใดจั่งซื้อผักกาดบ่ได้ห่อมา แม่แค่ก็บ่เข้าใจคือกันแม่แค่เป็นคนซื้อเอง กองผ้า กองผ้าบ่แม่นมีแต่อยู่ในตะกร้าเด้ตะกร้าก็มี กองอยู่ข้างนอกก็มี สิแล้วบ่บัดนี้เอาลุยลุยจ้าลุย กีวีเอ้ย กีวีคือว่ามาซักผ้าซอยแม่นะลูก หนูเล่นน้ำน้องมิ้นบ่ลูก
อ่าอ้าวนั่งตรงไหน
เอานางไหมพ่อ
นั่งข้างไหน
นี่เด้
มั่งได้
พุ่น ท่านผู้ชมเบิ่งเขาซักอยู่พุ่น
หืม บ่ครับ
ผงกระเด็นเข้าปาก กะละมัง รถมาขายกะละมังซักผ้า <laughs> ตะกร้ากะละมัง พอดีเลย
เอาว่าแข็งกัน
ร้องเพลงสู่ฟังแหน่
อืม เดี๋ยวสักมันเป็น
มีผู้ซอยแล้วมีผู้ซอย ซอยถอดเสื้อออกลูก ถอดเสื้อออกลูกมันสิเปียกพัดรองเท้าไปน้ำเด้อรองเท้าพี่ ถอดให้ถอดซักเลยนี่
เปล่า ไปธุระ
เอาล่างลูกล่างล่างล่างแล้วก็บิดบิดบิดดีๆจังสิแล้วก็เอามาใส่จังสิ ล่างฟองออกให้มันเบิดซะก่อน
ผงซักฟอกออกเบิดไปนี่ ที่ข้างในมีบ่
เบิดแล้ว
สำคัญผงซักฟอกสบู่นี่ เช็ดมือพุ่นน่ะ มือมันถืกหยังบ่ อือ น้ำซ้ำลงไป ถืกนิ้วบ่นี่
บิดนะลูกบิดนะ บิดได้แม่แค่นี้เด้อแม่สิตาก บิดให้น้ำมันออกให้เบิด
อืมผงน้ำไง <laughs> เอ้ย เออ อืม อืมเอาไหม ว่างบ่ล่ะ
ซักเสร็จแล้วจ้าท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวให้รถไปก่อนเสียงดังดังรถ ซักเสร็จแล้วสิ พากันไปหน้าละบัดนี้พ่อกีวีสิไปหน้าไม่แค่แต่เก็บเมียนมื้อน้ำมื้อนี้ละ ลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่อนจักหน่อย อย่างอ่อนบ่ว่าซั่นเพิ่นถาม ไป เบิ่งเวลาแหน่เด้อล่ะได้เอาเวลาไปบ่ ไปโลดไปได้ยี่ดอก